สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว CHANIKAN TEANNGAM ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขานาฏศิลป์สร้างสรรค์และการจัดการ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ผู้ที่มีความรู้ความสามารถทางด้านนาฏศิลป์ในหัวข้อกว่าจะมาเป็น เราไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเชิญอาจารย์แนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวสุธิดา รักไทยนะคะ หรือว่าครูเพลงค่ะ จบมาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์สาขานาฏศิลป์ไทยศึกษาค่ะ หลักสูตร ห้า ปี
ต่อมานะคะ เรามาเริ่มคำถามที่หนึ่งกันเลยค่ะ เห็นว่าการเรียนนาฏศิลป์เนี่ยสามารถต่อยอดในชีวิตประจำวันหรือว่าอาชีพอื่นอย่างไรได้บ้างคะ
อืม แน่นอนค่ะ มันต่อยอดได้อยู่แล้ว อย่างแรกเลย ถ้าเกิดเราเรียนนาฏศิลป์เราจะได้เรื่องของบุคลิกภาพ อ่ะ ทักษะต่างๆ อย่างเช่น เราอาจจะมีความสามารถพิเศษในการแสดงที่คนอื่นอาจจะไม่มีเนอะ แล้วก็อย่างกล้าแสดงออก อ่ะ เด็กบางคนอาจจะไม่มีความกล้าแสดงออก แต่ถ้าเกิดเรามาเรียนตรงเนี้ย มันแน่นอนว่าเราจะต้องมีการโชว์ มีการแสดงที่ต้องแสดงหน้าเวที หรือว่าแสดงต่อหน้าคนเยอะๆ ก็จะทำให้เราได้ทักษะทางนี้ด้วยค่ะ
ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้แก่พวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ